กูบอกหยังให้มึงฟังกูแน่ อยู่นำกูกล้วยเอ้ยกูบอกหลายเทื่อแล้วบ่แม่นว่ากูบ่บอกกูอารมณ์บ่ดีเด้อกูบอกให้คันมึงสิเฮ็ดแนวนี้สิเป็นแนวนี้มันอยู่กันบ่ได้ เข้าใจบ่อันใดอ้ายบอกมึงก็ต้องเชื่อกูเลยติกูเป็นอ้ายมึง
โหยหา ความรักความเมตตา
มึงบ่ต้องเว้าคุ้ยกูบอกมึงหลายเทื่อแล้ว มึงบ่ต้องมายิ้ม มันบ่แม่นแนวเล่นแนวกูนี่ กูบอกหยังให้มึงฟังกูแน่ อยู่นำกู กล้วยเอ้ย กูบอกหลายเทื่อแล้วบ่แม่นว่ากูบ่บอก กูอารมณ์บ่ดีเด้อกูบอกให้คันมึงสิเฮ็ดแนวนี้ ใส่เสื้ออยู่ไส มึงพวกมึงนี่แม่งบ่กูบอกมึงหลายเทื่อว่าให้เบิ่งมันจังนั้นซั่นซี้ มันบ่แม่นแนวนี้ ฉันสิอยู่กับกู มึงแม่ง คันสิเป็นแนวนี้มันอยู่กันบ่ได้ เข้าใจบ่ อันใดอ้ายบอกมึงก็ต้องเชื่อกูเลยติกูเป็นอ้ายมึง หลายเทื่อล่ะกูบอกหลายเทื่อล่ะ จักหยัง บอกแม่งก็บ่ฟังบอกก็บ่ฟังบ่สนใจบ่นั่นบ่นี่ มันเสียมันเสียกูเข้าใจบ่มันเสียมันเสียกู กูเตือนหลายรอบแล้วก็ฟังเลยติ อยู่นำกูมึงก็ต้องฟังกูเลยติ กูบอกกูเตือนกูหยังก็ฟังแหน่บ่แม่นบ่ฟัง รู้เรื่องบ่ รู้เรื่องอยู่แม่นบ่ ใหญ่มีอีกเทื่อหน้านะ มึงคันกูบอกมึงมีแต่แนวนี้ อืม บ่ได้อยู่กินนำกัน มึงอยู่กับกูมึงต้องนั่นเข้าใจบ่ กูบอกแล้ว แต่กูไปสี มึงอย่าปากกูเว้ย มันจะอยู่กันบ่ได้กูก็อยู่บ่ได้กูกล้วยมึงเข้าใจอยู่บ่ กูเกมว่ามึงจะคบกับพี่ยังไงก็ได้น้องขออย่าขออย่าทำให้พี่เกมเข้าใจไหม
A few moments later.
กล้วยเอ้ยยกปาก เอื้อยเขาเฮียงเบิ่งคลิปอยู่ นี่คบกับพี่ยังไงก็ได้น้องขอร้องอย่าทำให้พี่เกม เออ ปากดีอยู่กล้วยนี่ โอ้ยสีน้อยเดียว บอกเป็นตัวเทียบ บอกว่าลูกพี่ไม่สีสรุปว่าลูกพี่ไม่สีอีนี้วะ
ดี
เออไม่สีอีนี้วะ
ดี
เบิ่งเลย คุณบอกนี่แหละ โอเคครับตอนนี้แหละครับโอเคครับสวัสดีครับลาไปก่อนครับกินเหล้าต่อกันจวดจวดจวดเออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ